ถัดไปครับช่วงนี้โรงเรียนหลายแห่งครับก็เริ่มมาเปิด On site แล้ว
อืมครับ
นะครับ ฉะนั้นอยากจะฝากถึงพ่อแม่พี่น้องผู้ปกครองนะครับ ให้สังเกตอาการน้องๆนิดนึงนะครับ ก่อนที่บุตรหลานจะออกไปเรียนนะครับ ก็ให้ปฏิบัติตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุข มีการเตรียมความพร้อมของใช้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นแก้วน้ำแปรงสีฟัน
อืม ครับ
ช้อนส้อม
ครับ
นะครับ อะไรพวกนี้นะฮะ
ครับ
ก็สามารถที่จะเตรียมเตรียมเอาไปได้
ครับ
นะครับเพื่อไปให้ให้ไม่ให้น้องๆเนี่ยใช้ร่วมกับของคนอื่น
อืม
แมสเมิร์สอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ต้องหมั่นสังเกตอาการน้องๆด้วย
ครับ
นะครับว่า เมื่อกลับบ้านมาแล้วเนี่ย
อืม
ผิดปกติแบบไหนหรือเปล่า
ใช่
มีอาการที่ป่วยแบบที่เป็นเจ้าโอไมครอนเนี่ยหรือว่าเป็นแบบโควิดเนี่ย
ครับ
มีอาการแบบไหนใกล้เคียงหรือเปล่า
อืม
ถ้ามีเช็คเลยครับ
ครับ
เช็คเลยตรวจเลย
ตรวจเลย ครับ
นะครับ แล้วพอตรวจปุ๊บถ้าพบนะฮะก็แจ้งคุณครู เขาก็จะมีกระบวนการดำเนินงานตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเป็นลำดับต่อไปอีก
อืม ครับ
นะครับ เพื่อที่จะเป็นการระวังป้องกันนะครับ ไม่ให้โควิดนะฮะมันแพร่ระบาดไปในมากกว่านี้เพราะว่าตอนนี้การเรียน
ครับ
On site มันมีความจำเป็น
ใช่ คือมันต้องเดินหน้าแล้วล่ะ
เพราะว่า ใช่ใช่
นะครับ ส่วนข่าวดีอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของการเป็นโรคประจำถิ่นเนี่ยตามข่าวล่าสุดเนี่ยอาจจะล่นมาเร็วขึ้น
อ่าฮะ เอาเหรออ๋อ
เนื่องจากสถานการณ์ดีขึ้นหลายๆอย่างนะก็ยังไงรอลุ้นกันในส่วนของสบค
มันดีขึ้นใช่ไหมครับ ครับ
ก็รอเป็นข่าวดีรวมถึงสถานบันเทิงต่างๆตอนนี้ก็รอลุ้นกันเต็มที่นะแต่ยังไงรอฟังข่าวจากทางสบคนะครับ
<chuckles> ครับ